คิงก่อนบ่ายได้จี้หน่วยงานรัฐหลังมีคลิปปล่อยน้ำเสียลงชายหาดค่ะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นายธนภพเอี่ยมเจริญ ข้าราชการบำนาญชาวตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่า ไม่รู้ว่าจะบรรยายภาพว่าอย่างไง โดยมีผู้แสดงความคิดเห็นว่า กรณีดังกล่าวปัญหาซ้ำซากที่ไม่เคยมีคำอธิบายจากหน่วยงานภาครัฐ น้ำจากชุมชนไหลลงชายหาด ปลายท่อเยื้องโรงแรมหาดทอง ห่างจากร้านอาหารเพลินสมุทรไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร หน้าอ่าวประจวบคีรีขันธ์ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยน้ำจากชุมชนไม่ได้ไหลผ่านท่อ เพื่อไปผ่านระบบบำบัดน้ำเสียที่สร้างไว้ สี่ร้อย กว่าล้านบาทหลังวัดธรรมิการาม ก่อนปล่อยน้ำไหลลงทะเล ด้านนายณภัทรชุ่มจิตดีหรือคิงก่อนบ่าย ดารานักแสดงตลกชื่อดังชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์แต่งตั้งโดยนายกมนแก้วเทศ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ แสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook ณภัทรคิงก่อนชุ่มจิตดีระบุว่าปัญหานี้ต้องมีคำตอบครับ เพราะมันเป็นภาพลักษณ์หน้าตาของเมืองประจวบ และมันคือผลกระทบต่อน้ำทะเลและสัตว์น้ำ เมื่อก่อนผมเคยแชร์ภาพเหล่านี้ และมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่รักบ้านเกิดเหรอ ทำไมมาประจานให้คนอื่นรู้ แต่ทำไมไม่มองมุมกลับว่าถ้าเราไม่โพสต์จะมีคนเห็นหรือตื่นตัวที่จะมาแก้ไขปัญหาหรือไม่ ตำแหน่งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถ้าจะเอามาแค่ประดับบารมี ผมก็ขอกลับมาเป็นคนธรรมดาดีกว่าครับ มีรายงานว่าปัญหาดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า มีโทษทั้งจำและปรับ โดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะต้องตรวจสอบการปล่อยน้ำจากชุมชนที่มีเศษขยะสิ่งปฏิกูลบนชายหาด เนื่องจากเป็นความผิดซึ่งหน้า จากนั้นต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง หากไม่ดำเนินการอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด